แก้ปัญหาขายแฟรนไชส์ไม่ได้ทำยังไง เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์หลายๆ คนยังมีปัญหาเกี่ยวกับการขายแฟรนไชส์ไม่ได้ ไม่ค่อยมีลูกค้าติดต่อเข้ามา หรือแม้แต่การออกบูธงานแสดงแฟรนไชส์หลายๆ งาน แต่ก็ยังขายแฟรนไชส์ไม่ได้ แม้จะมีลูกค้าเข้ามาพูดคุยหน้าบูธอย่างต่อเนื่อง วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะมาบอกเทคนิคในการขายแฟรนไชส์ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ ให้กับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ที่กำลังประสบปัญหาการขายแฟรนไชส์ไม่ได้ หรือขายได้ยากเหลือเกิน มาดูกันว่ามีเทคนิคขายยังไงกันบ้าง 1. สร้างเงื่อนไขให้รู้สึกว่าต้องรีบซื้อ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ถามเยอะคุยนานมักจะไม่ซื้อแฟรนไชส์แต่ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของแฟรนไชส์ด้วย ถ้าแฟรนไชส์ของคุณมีราคาที่แพงมากๆ ก็ต้องใช้ข้อมูลหลายอย่างในการตัดสินใจ ลูกค้าก็ต้องถามเยอะเป็นธรรมดา เพราะว่าลูกค้าอาจจะยังลังเล ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด หรือยังไม่อยากเสียเงินตอนนี้ หรือไม่แน่ใจว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจะขายได้ดีไหมซึ่งสิ่งที่เจ้าของแฟรนไชส์ต้องทำเพื่อปิดการขายคือ สร้างความรู้สึกกดดันว่าต้องรีบซื้อ ซึ่งจริงๆก็ไม่อยากแนะนำเพราะอาจได้แฟรนไชส์ซีที่ไม่มีคุณภาพ แต่เจ้าของแฟรนไชส์อาจใช้วิธีบอกว่าแฟรนไชส์ของคุณนั้นมีคนติดต่อซื้อจำนวนมาก ต้องใช้เวลาในการพิจารณาผู้ซื้อแฟรนไชส์ถ้าหากว่าซื้อในวันนี้จะได้รับการพิจารณาก่อนใคร เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะซื้อแฟรนไชส์ของคุณ 2. บอกความโดดเด่นของแฟรนไชส์ ใช้จังหวะช่วงที่ลูกค้ากำลังใช้เวลาเพื่อตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์คุณก็บอกความเห็นที่มีต่อแฟรนไชส์เช่น บอกว่าแฟรนไชส์ที่ลงทุนแล้วคุ้มค่า มีลูกค้าและตลาดรองรับ สามารถเปิดร้านได้ทุกที่ หรือจะยกเรื่องวัตถุดิบที่ใช้ผลิตมาประกอบ เพื่อบอกว่าแฟรนไชส์ของคุณนั้นดี มีคุณภาพ ผู้ซื้อแฟรนไชส์ลดต้นทุนซื้อวัตถุดิบได้ คืนทุนได้เร็ว หรือมีกำไรเท่านั้นเท่านี้ต่อวันเป็นต้น 3. จัดโปรโมชั่นแฟรนไชส์ ถ้าแฟรนไชส์ของคุณมีการลงทุนสูง แต่ลูกค้าต้องการลงทุนอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ที่ลูกค้าจะรู้สึกลังเล เมื่อเป็นแบบนี้เจ้าของแฟรนไชส์อาจจะจัดโปรโมชั่นพิเศษ ลดค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์เฉพาะลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ในช่วงเดือนนี้ หรือแถมฟรีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในร้าน รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ หรือภาชนะบรรจุเป็นต้น ซึ่งการเสนอของแถมให้ลูกค้าด้วย จะสร้างความรู้สึกว่าลูกค้าซื้อ 1 ได้ถึง 2 ได้ของเพิ่มขึ้นถ้าลูกค้าสนใจแฟรนไชส์ของคุณอยู่แล้ว ก็จะช่วยให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น 4. ลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นวิธีที่สามารถเลือกใช้และกำหนดกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับธุรกิจได้อย่างเหมาะสม โดยใช้งบประมาณผ่านสื่อต่างๆ ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร สื่อกลางแจ้ง และอื่นๆ รวมถึงสื่ออินเทอร์เน็ตอย่างเช่น เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบัน ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภค และลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือได้ว่าเป็นเว็บไซต์เดียวที่รวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานรัฐบาลและเอกชน รวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจแฟรนไชส์และ SME อย่างต่อเนื่อง หากท่านใดสนใจลงโฆษณา ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 02-101-9187 หรือแอดไลน์มาได้ที่ @thaifranchise 5. ใช้วิธีเร่งปิดการขายให้เร็ว วิธีนี้อาจเป็นวิธีสุดท้ายสำหรับเจ้าของแฟรนไชส์ในการปิดการขายอย่างรวดเร็ว เจ้าของแฟรนไชส์ต้องรีบขอชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อของลูกค้าที่กำลังสนใจแฟรนไชส์ของคุณอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการสื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าคุณอยากจะขายให้กับเขาจริงๆ และเมื่อกลับไปแล้วคุณก็ต้องรีบโทรหาลูกค้าคนนั้นในทันที อย่าปล่อยเวลาให้ทิ้งไว้นาน เพราะจะทำให้ลูกค้าคนนั้นเปลี่ยนใจหลังจากกลับไปถึงบ้านก็ได้ หลังจากโทรติดต่อลูกค้าคนนั้นได้แล้ว ก็นัดพูดคุยและเข้าเยี่ยมชมบริษัท รวมถึงสาขาแฟรนไชส์ต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพระบบแฟรนไชส์ของคุณอย่างชัดเจน และเพื่อให้เขาตัดสินใจเป็นแฟรนไชส์ซีของคุณอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งหมดเป็นวิธีและเทคนิคการขายแฟรนไชส์ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ เจ้าของแฟรนไชส์ที่กำลังประสบปัญหาขายแฟรนไชส์ยาก ก็ลองนำเอาวิธีข้างต้นไปปรับใช้ เพื่อพูดคุยเจรจากับลูกค้าให้พวกเขาตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องคัดเลือกเอาผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ระบบแฟรนไชส์ของคุณเท่านั้น ไม่ใช่แค่มีเงินทุนเพียงอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ